รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองโลกมองเรา มองโลกมองเรา สิ่งต่างๆรอบตัวทั้งในประเทศและนอกประเทศเศรษฐกิจเกษตรเทคโนโลยีกีฬาสุขภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย MQDC for all well-being.
สวัสดีครับคุณผู้ชมอรุณสวัสดิ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองโลกมองเราทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 กับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขและทีมงานนะครับ ตี 5:30 ถึง 6 โมงเช้าก็จะมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันไม่ว่าจะเป็นในมุมของการปรับตัวธุรกิจในยุคที่อาจจะเจอปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดโควิด -19 รวมถึงเรื่องการใช้ชีวิตด้วยนะครับที่วันนี้จะมีเกร็ดความรู้ดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันแต่ละสัปดาห์จะไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามชมเป็นเรื่องราวสาระความรู้ที่ฟังง่ายๆฟังชิวๆสบายๆกันนะครับหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบไปเต็มๆจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบนี้คือธุรกิจการนวดและสปาครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นนะครับว่าร้านนวดร้านสปาโอ้ลูกค้าเต็มไปหมดเลยนะครับแต่พอเกิดปัญหาเรื่องของโควิดนักท่องเที่ยวก็ไม่มาคนไทยเองก็ไม่กล้าที่จะไปนวดแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพนักงานอาจจะว่างงานหลายธุรกิจเองมีการปลดพนักงานไปนะครับหรือว่าอาจจะให้พักโดยที่ไม่ได้ตังค์ที่ได้ยินกันบ่อยๆก็คือ leave without pay นะฮะแต่ว่าเจ้านี้ไม่ธรรมดาครับเขาปรับเปลี่ยนวิธีคิดในการทำธุรกิจทำอย่างไรให้ธุรกิจของเขาอยู่รอดได้ก็เลยปรับเปลี่ยนให้พนักงานแทนที่จะรอเรื่องของการนวดนะครับเขาปรับให้กลายเป็นการรับทำความสะอาดตรงนี้แหละครับที่ยังคงสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็ทำให้ร้านของเขายังอยู่รอดได้ไปฟังเรื่องราวของเขาพร้อมกันครับ
น้ำยาทำความสะอาด ผ้า และก็ไม้ถูพื้น ได้กลายเป็นเครื่องมือหาเลี้ยงชีพให้กับพนักงานกลุ่มนี้ เป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับที่มาช่วยต่อลมหายใจให้กับธุรกิจร้านนวดเพื่อสุขภาพ ธัญญา อโรมาสปา และมัสซาจ ได้มีรายได้มาหล่อเลี้ยง เป็นค่าอาหาร ค่าซื้อหาข้าวของเครื่องใช้จำเป็นในแต่ละวัน ของพนักงานนวดที่มีราว 20 คนของร้าน ซึ่งทั้งหมดนั้นได้รับผลกระทบเต็มๆจากคำสั่งที่ต้องปิดให้บริการสำหรับธุรกิจประเภทร้านนวดมาตั้งแต่เมื่อกลางเดือนมีนาคม
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างแรกที่พอโดนสั่งปิดเนาะก็จะรู้สึกว่า สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของสุขภาพพนักงานก่อนนี่สุขภาพก็คือทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตเราก็ไม่อยากให้พนักงานวิตกกังวลมากจนเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้พนักงานเครียดจนถึงขั้น สามารถที่จะเป็นผู้ที่รับเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะในช่วงเวลาที่เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราหาธุรกิจอะไรที่เราสามารถทำได้ แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน้องๆที่มีความสามารถในการทำความสะอาด จริงๆเนี่ยเรื่องทำความสะอาดอะค่ะที่ร้านธัญญาทั้ง4สาขาเนี่ยเราทำกันอยู่แล้วเป็นกิจวัตรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องทำในธุรกิจบริการเลยก็คือเรื่องของการเตรียมพื้นที่ให้สะอาด
ไม่หมิ่นเงินน้อยคือความคิดที่ผุดขึ้นเป็นสิ่งแรก และแม้ค่าบริการทำความสะอาดจะเป็นรายได้ที่ไม่มาก เพียงแค่ 20-30% จากที่เคยได้ แต่ก็ได้ช่วยหล่อเลี้ยงให้มีรายรับเข้ามาจุนเจือ
ก็รายได้ลดลงประมาณ 30-40% อยู่แล้วค่ะ ก่อนที่จะมีการประกาศปิดเนาะ แล้วณตอนนี้ก็แทบไม่มีรายได้เลย ในตัวของ Big Cleaning Service เนี่ย ถามว่ากำไรที่จะเพียงพอกับการ support เรื่องค่าเช่าไหม ไม่เพียงพออยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นการเยียวยาเบื้องต้นที่เรายังสามารถให้กับพนักงานได้ค่ะ
และแม้จะเป็นทักษะที่หลายคนมีติดตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เน้นย้ำเพิ่มเรื่องของการป้องกัน การใส่หน้ากากอนามัย และถุงมือตลอดเวลา รวมทั้งมาตรการในการเว้นระยะห่างกันของพนักงาน ซึ่งคุณอักษิกาจะเน้นหนักเรื่องนี้มาก เพื่อป้องกันทั้งตัวพนักงานเอง และตัวของลูกค้าเป็นสิ่งแรก
ส่วนการทำ Big Cleaning เนี่ยเราก็จะมีการ ฝึกอบรมเพิ่มเติม แต่จะเป็นลักษณะของการพูดคุยว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ การใช้อุปกรณ์น้ำยาอะไรที่เราเลือกใช้อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเนี่ยตัวพิวเองก็รับผิดชอบในการเข้าไปหาพวกสูตรต่างๆที่น่าเชื่อถือ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความกังวลเหมือนกันว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์เหมือนบริษัทใหญ่แล้วเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์ก็อาจจะเป็นอันตรายกับพนักงานและก็ลูกค้า เราก็ใช้อุปกรณ์ที่เราสามารถหาได้ทั่วๆไป แต่ว่า เพิ่มรอบมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของน้ำยา อย่างนี้มากกว่าค่ะ ที่เป็นลักษณะ Big Cleaning
คุณชมามาศเป็นพนักงานนวดของร้านในวัย 50 ปีแล้วนะครับ เธอยอมรับว่าเงินเก็บที่มีนั้นคงจะพอให้เลี้ยงตัวเองและลูกสาวได้ ก็เลยเสียสละให้พนักงานรุ่นน้องไปหารายได้แทนตน แต่ก็ประเมินนะครับว่าหากไม่มีรายได้เข้ามาเลย คงพออยู่ได้ราว 4 สัปดาห์เท่านั้น ถ้าเลยไปจากนั้นก็คงต้องขายทรัพย์สินออกไป และรับจ้างทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ยังคงมืดแปดด้านว่าจะทำอะไรได้แค่ไหน เพราะว่าที่ผ่านมานั้นทำแต่งานบริการมาทั้งชีวิต เธอนั้นเพิ่งตัดสินใจทิ้งเงินเดือนกว่า 80,000 บาทที่ประเทศญี่ปุ่น กลับมาเมืองไทยเมื่อไม่นานนี้ แล้วมารับเงินค่าแรงขั้นต่ำ เพื่อมาอยู่ใกล้กับลูกสาวนะครับที่กำลังเตรียมจะเปิดเทอม ก่อนจะมาเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต แต่ก็พยายามดูแลสุขภาพจิต ช่วยเหลือตัวเอง และพยายามเข้มแข็งเพื่อลูก รวมทั้งขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับได้ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ และให้โรคร้ายหายไปเร็วที่สุดครับ
ก็พยายามทำจิตใจเข้มแข็งอย่า คิดมากเดี๋ยวจะจิตตกยิ่งจะหนักเข้าไปอีกค่ะ ต้องมีสมาธิคนไทยเรามีอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะนิ่งนิ่งแล้วก็พยายามมองหาไม่ ในช่วง ชีวิตหนึ่งเราต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ใช่ว่ารอให้ใครช่วยค่ะเราต้อง มองแล้วล่ะค่ะถ้าเลยสี่อาทิตย์5อาทิตย์ไปก็แย่แล้วค่ะ ค่ะต้องจิตใจเข้มแข็งค่ะเป็นกำลังใจ <laughs> ค่ะ
ทำอะไรได้ก็ทำเนาะ
ทำอะไรแล้วต้องทำค่ะตอนนั้นมานั่งรอว่านู่นนี่นั่นไม่ได้เลยค่ะเราต้องทำแต่มันมีปัญหาที่ว่าเราออกนอกบ้านไม่ได้เลยนะคะ เราจะทำอะไร เพื่อที่จะช่วย บุคคลอื่นได้แม้กระทั่งตัวเราด้วยนี่แหละค่ะ
สำหรับบริการ Big Cleaning ของร้านธัญญานะครับก็เป็นบริการที่ถูกกว่าผู้ให้บริการรายอื่นหรือผู้ให้บริการที่เป็นมืออาชีพและจะเน้นทำความสะอาดในคอนโดมิเนียมหรือละแวกที่เดินทางไม่ไกลจากย่านถนนวิภาวดีและถนนลาดพร้าวซึ่งอยู่ใกล้กับ4สาขาของร้าน อีกทั้งได้รับความเอื้ออาทรจากลูกค้านวดประจำมาเรียกใช้บริการ Big Cleaning ทำให้ร้านเองและพนักงานนั้นได้รู้สึกมีความหวัง จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่เหตุการณ์ปกติและได้กลับมาเปิดร้านอีกครั้ง น่าจะเป็นตัวอย่างนะครับให้เราได้มองหาโอกาสรอบตัวเราและเปลี่ยนแปลงโดยเร็วจากวิกฤตในครั้งนี้ สินชัยพงษ์พนิษฐ์ถ่ายภาพรัฐภูมินินสิริ รายงาน
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามวิธีคิดของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับผมว่าน่าสนใจมากๆเขาเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำยางพาราสดปกติครับก็ขายได้ประมาณสัก40 บาทต่อกิโลกรัมแต่เขาเติมเรื่องของวิธีคิดแล้วก็นวัตกรรมลงไปขายได้เพิ่มขึ้น5 เท่าตัวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
กีฬาสุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์1993จำกัด Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับยางพาราก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของคนในภาคใต้ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะเจอปัญหาเรื่องของราคาที่เจอช่วงที่มันตกต่ำบ้างพอตกต่ำปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือรายได้ของพี่น้องเกษตรกรก็จะหายไปแต่ว่ากลุ่มนี้ผมว่าน่าสนใจมากนะครับคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเอกน้ำยางสดอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่เขามีวิธีคิดในการเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำยางพาราสดจากเดิมนะครับที่ขายได้กิโลกรัมละ40 บาทแต่ตอนนี้ขายได้เพิ่มขึ้นกลายเป็น200 บาทเลยทีเดียวเขาทำอย่างไรไปฟังเรื่องราวดีๆจากคุณดวงคำปิ่นใจครับ
ผ้าบาติกผ้าไหมสีสันสวยงามที่เห็นอยู่นี้ มีคุณสมบัติพิเศษที่แทบมองไม่ออกจากภายนอกว่า สามารถกันน้ำได้ เหมาะสำหรับนำมาทำเป็นผ้าปูโต๊ะ ผ้ากันเปื้อน กระเป๋า และชุดสำหรับซาวน่ารีดเหงื่อ และอีกหลายอย่างที่ผู้ซื้อต้องการจะเอาไปออกแบบ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานและไอเดียของคุณลุงวีระเพียรจัด ผู้คิดค้นนำผ้ามาเคลือบน้ำยางสด คุณลุงวีระเล่าให้เราฟังว่า ปัจจุบันที่บ้านเป็นสถานที่รับซื้อน้ำยางสดอยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้ราคาน้ำยางก็ไม่แน่นอน ตัวเองจึงมีความคิดว่าน้ำยางสดนอกจากจะนำมาทำเป็นหมอนยางพาราได้แล้ว น้ำยางสดก็น่าจะทำอย่างอื่นได้ จนมีการลองผิดลองถูกมากว่า 2 ปี ลุงวีระก็เลยนำเคมีที่ใช้ทำหมอนยางพารามาทดลอง จนสามารถนำน้ำยางพาราสดมาเคลือบบนผืนผ้าได้ทำให้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับน้ำยางพาราได้จากกิโลกรัมละ 40 บาท เพิ่มเป็น 200 บาท โดยผ้าที่มีการเคลือบน้ำยางพาราแล้ว ก็จะขายในราคาเมตรละ 400 บาท ลุงวีระบอกว่าทุกวันนี้รับเฉพาะออเดอร์เท่านั้น
สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ตอนนี้ยางพารากิโลละ40 บาท เราสามารถที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้กิโลละ200เมื่อเอามาแปรรูปเรือเคลือบนะฮะมูลค่ายางพาราอยู่ที่กิโลละ200 บาท คือเพิ่มได้เยอะ
สำหรับวิธีทำก็ง่ายๆครับ เพียงแค่นำเคมีที่ทำหมอนยางพารามาผสมกับน้ำยางสด ตามอัตราส่วนที่คุณลุงวีระได้ทดลองไว้ หมักไว้กับน้ำยางสดไว้ 2 คืน ให้เคมีกับน้ำยางพาราสดผสานเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็นำผ้าอะไรก็ได้ ลงไปชุบในน้ำยางพาราได้เลย แช่ไว้อีก 2 นาที จากนั้นเอาขึ้นมาตาก รอจนกว่าผ้าจะแห้งถึงเก็บมาขาย และนำไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ตามต้องการ
ก็ใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณ2 ปีกว่าจะ เคลือบผ้าได้เพราะน้ำยางพาราเมื่อโดนผ้าจะเหนียวเป็นก้อนนะฮะ แต่นี่มันจะไม่เหนียวไม่เหนอะหนะเหมือนกับผ้าธรรมดาทั่วไปที่เราไม่บอกลูกค้าจะไม่รู้ว่าผ้าเคลือบน้ำยางพารา นะครับเราก็ทดลองมาประมาณ2 ปีกว่าสรุปสูตรเคมีที่ ลงตัวได้
สำหรับผ้าเคลือบน้ำยางพารามีคุณสมบัติไม่ดูดซับน้ำคือกันน้ำได้ สกปรกต่างๆสามารถเช็ดออกได้ง่ายดายนอกจากนี้ยังซักได้เหมือนผ้าปกติทั่วไป ประชาชนทั่วไปหรือหน่วยงานที่ต้องการเข้ามาศึกษาดูงานสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-367-7575 ได้ทุกวันเวลาครับ ดวงคำปิ่นใจ รายงาน
เอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับคุณชลอดโทนวนิกนั้นมีโอกาสได้พูดคุยแบบ Exclusive เลยนะครับกับเจ๊จงนะครับซึ่งก็เป็นร้านหมูทอดชื่อดังเจ๊จงบอกว่ากลยุทธ์เคล็ดลับที่ทำให้เจ๊จงนั้นประสบความสำเร็จมีสาขามากถึง12สาขาทั่วประเทศไทยหลักคิดเดียวนะครับคือลูกค้าคือคนที่สำคัญครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย Chic Republic Home Fashion Store แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมองโลกมองเราครับผู้ชมครับผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงเจ๊จงคนไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศก็คงจะรู้จักตัวเธอเป็นอย่างดีนะครับในฐานะที่เป็นคนทำมาค้าขายขยันขันแข็งมุมานะอย่างมากจนกระทั่งทำให้ร้านหมูทอดของเธอนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากตอนนี้มี12สาขาแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นเจ๊จงหมูทอดเงินล้านแต่กว่าจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายผ่านความลำบากเยอะแยะมากมายช่วงหนึ่งแทบจะกลายเป็นบุคคลล้มละลายเลยก็ว่าได้นะครับเพราะติดหนี้ยืมหนี้ยืมสินมาเยอะแยะมากมายเจ๊จงพลิกฟื้นตัวเองให้กลับขึ้นมากลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับติดตามบทสัมภาษณ์พิเศษกับทางด้านของคุณชลอตโทนวนิกในช่วงชีวิตดีมีสไตล์ by ชาลอตครับ
ท่านผู้ชมคะในวิกฤตของโควิดเนี่ยนะคะนอกจากว่าจะทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพแล้วนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของกระเป๋าเงินหรือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะเพราะว่าคราวนี้เราบอกว่าโควิดไม่เลือกเลยค่ะว่ายากดีมีจนนะคะทุกคนจะมีผลกระทบเท่าเทียมกันหมดเลยค่ะ แต่ทางรายการเองนะคะก็อยากจะให้กำลังใจค่ะว่ายังไงมันก็ต้องมีพรุ่งนี้เสมอนะคะโดยที่ทางรายการก็นำตัวอย่างของคนสู้ชีวิตค่ะซึ่งก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะแล้วก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในวันนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นที่รู้จักแล้วค่ะก็คือเจ๊จงหมูทอดเงินล้านนะคะ ดิฉันเนี่ยได้รู้จักกับทางเจ๊จงเนี่ยก็จากตอนที่ปี54อะค่ะที่น้ำท่วมอะค่ะเจ๊จงก็ทำหมูทอดอยู่เนี่ยเราก็ได้มีการสั่งกันประมาณเป็นหลักเป็นพันเป็นหมื่นนะคะที่สั่งไปเพื่อที่จะไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยเจ๊จงก็สามารถที่จะรองรับในออเดอร์ที่สูงขนาดนั้นได้นะคะด้วยมีลูกน้องมีลูกหลานอะไรก็นำมาช่วยกันนะคะและในวันนี้เจ๊จงก็เป็นเจ๊จงหมูทอดเงินล้านค่ะ เพื่อให้ตรงกับนโยบายของภาครัฐนะคะ ที่เราควรที่จะเป็น social distancing ก็คือว่าให้มีระยะห่างนะคะ ในวันนี้ห่างกันมากเลยค่ะ ดิฉันก็มีการสัมภาษณ์จากตรงนี้นะคะ ส่วนเจ๊จงก็จะสัมภาษณ์อยู่ที่ร้านก็คืออยู่ที่พระราม 4 นะคะ เพื่อสนองนโยบาย social distancing ของรัฐบาลค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊จง ขอคุยกันอย่างห่วงๆอยู่ห่างๆก่อนนะคะเจ๊จง
สวัสดีนะคะพี่ซาลอตวันนี้เราต้องอยู่ห่างๆกันเพราะเราจะได้ปลอดโรคใช่ไหมแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเองด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะตอนนี้ทุกคนก็ประสบปัญหานะคะ มีตกงานมีค้าขายทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยอยากให้เจ๊จงเป็นตัวอย่างเลย ก็เจ๊จงช่วยเล่าหน่อยนะคะ เอาตอนแรกก่อนว่าเจ๊จงมีปัญหาทางด้านของหนี้สินแล้วก็ฝ่าฟันมายังไงบ้างนะคะ ที่ทำให้มีทุกวันนี้ค่ะ
ความลำบาก จะเรียกว่าลำบากไหมมันก็สุดๆนะถ้าสำหรับเจ๊นะณตอนนั้นอะมันก็ ลำบากอะเรียกว่าลำบากเลยดีกว่าคือแม้กระทั่งเราจะลงทุนขายของเงี้ยเรายังไม่มีเงิน แล้ว เราก็ต้องกู้เขาเจ๊ต้องกู้เขามาลงทุนขายของเลยนะ20%ต่อเดือนนะ บ้านที่เจ๊อยู่อะเจ๊ก็ไปจำนองเขาเป็นแฟลตเนาะก็ถูกเขายึดเจ๊ก็ต้องเช่าเขาอยู่เวลา ถึงเดือนที่เจ๊จะต้องจ่ายค่าเช่าเจ๊ก็ต้องกู้แขกมาจ่ายค่าเช่าเจ๊จำได้ว่าเจ๊คือไม่มีตังค์กินข้าวอยู่ 2-3 วัน 2 วันนะ แล้วมีวันหนึ่งอะเจ๊จะไปกินข้าวมันไก่ที่ หน้ากรมศุลนะ จานละ15 บาทอะ คิดดูเดี๋ยวว่าเจ๊ต้องกำเงินเอาไว้อะ ถ้ามันหายไปบาทนึงคือเจ๊กินไม่ได้อะ เจ๊ก็พยายามที่จะอดทนกับมันแล้วก็มาคิดหาทางเอาว่าเราจะทำยังไง เวลาที่มันเกิดวิกฤตแบบนั้นเราก็สมมติว่าวิกฤตตอนนั้นของเจ๊คือเป็นหนี้เขาเจ๊ก็มานั่งคิดว่าเจ๊จะหาทางแบบไหนหาเงินมาใช้หนี้เขา แล้วเราเป็นคนที่เรียนมาน้อยมันก็มีทางเดียวคือเราต้องค้าขาย เราค้าขายเจ๊จะทำไงในเมื่อเจ๊ทำอาหารไม่เป็นอ่ะ ใช่ป่ะคะเจ๊ก็ใช้วิธีการขึ้นไปบน C1 ตอนนั้นโลตัสเปิดแล้วไปแอบอ่านหนังสือวิธีการทำอาหารของเขาว่าเขาทำยังไงใช่ป่ะคะแล้วก็ทุนอ่ะทำไงไม่มีเงินทุนเจ๊ก็ต้องกู้เขาไม่มีอุปกรณ์ทำไงเจ๊ก็ยืมเขาบ้านซ้ายยืมตะหลิวบ้านขวายืมกระทะ จนแบบ ให้มันขายได้อะแล้วพอเจ๊ขายไปพอเริ่มแบบมีกำไรนิดนึงมีเหลือจากจานไก่จ่ายหนี้บ้างเจ๊ก็ไปซื้อตะหลิวมาแล้วก็เอาตะหลิวไปคืนเขาไปซื้อกระทะมากระทะไปคืนเขาอะไรแบบนี้ค่ะค่อยๆโตค่อยๆโตมา หนี้สินตอนนั้นน่ะถามว่าถ้าเจ๊โกงอ่ะเจ๊ก็โกงได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีหนังสือสัญญากันแต่เรานึกถึงหน้าเขาตอนที่เขามาช่วยเราใช่ไหมคะเราก็ คือแบบเชื่อไหมว่าตอนนั้นน่ะครอบครัวแตกแยกเลยนะสามีก็ทิ้งไปแต่เจ๊ไม่มีเวลามานั่งนึกถึงว่าอุ้ยโดนผัวทิ้งหรืออะไรเลยเจ๊คิดอยู่แค่อย่างเดียวว่าจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เขา เพราะเราอยากจ่ายหนี้เขาใช่ป่ะคะหนี้สินตอนนั้นก็หลายหลายแสนน่ะเป็นเหยียบล้านน่ะก่อนหน้านั้นน่ะมีร้อยจ่ายร้อยพอไม่มีก็ไม่จ่ายอะไรแบบเนี้ยแต่พอวันหนึ่งอ่ะเจ๊คิดว่า เจ๊น่าจะจ่ายไหวละเจ๊ก็ไปคุยกับเขาเจ๊ก็บอกว่าอาเจกคะอาเจกจะเอาที่เท่าไหร่อาเจกบอกเอา150,000โอเค150,000เจ๊ขอผ่อนเดือนละ5,000เจ๊ไปถามอีกคนหนึ่งเอาที่เท่าไหร่เอา200,000โอเคเจ๊ขอผ่อนเดือนละ5,000เหมือนกันแต่เจ๊ค่อยๆผ่อนทีละ5วันผ่อนที5วันผ่อนทีเจ๊ก็ส่งเขาจนหมด
และอะไรที่ทำให้เจ๊จงคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ที่จากการขายข้าวหมูทอด 35 บาทเนี่ยนะแต่กลายมาเป็นเจ๊จงหมูทอดเงินล้านในวันนี้
มันน่าจะเป็นที่ราคาหรือเปล่าคือเจ๊ก็ไม่รู้ว่าราคาของเจ๊ถูกหรือแพงแต่เจ๊รู้แค่ว่าเจ๊อยากขายเท่านี้17 ปีได้ที่เจ๊ขายมาเจ๊ขึ้นมา6 ครั้งขึ้นมาครั้งละบาทเอง จากใส่ถุงที่เจ๊เคยขายถุงละ15 บาททุกวันนี้ถุงละ21 บาท อย่างใส่จานสมัยก่อนเจ๊เคยขายอยู่ที่20 บาทเจ๊ก็ขึ้นมา21 22จนมาทุกวันนี้จานละ26 บาท10 กว่าปีที่ผ่านมาเจ๊ขึ้นแค่นี้เองถ้ามามองจริงอ่ะเจ๊ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะเจ๊คิดแต่เจ๊คิดว่าทุกวันนี้เจ๊มีความสุข มันดีกว่าเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนที่เราแบบคือไม่มีจะกินเลย แล้วมันจะต้องอะไรอีกอ่ะเนาะอยากไปเที่ยวก็ได้เที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะจากการที่ได้ฟังเจ๊จงมาเนี่ยนะคะก็คิดว่าทำให้ผู้ชมมีกำลังใจมากขึ้นนะคะแต่ยังไงยังไม่จบนะคะเพราะว่าเราอยากให้เจ๊จงเนี่ยค่ะวิเคราะห์ในมุมแบบเจ๊จงเลยซึ่งเป็นคนที่คลุกคลีตั้งแต่ระดับพวกคนหาเช้ากินค่ำนะคะเขามีลูกค้าของเจ๊จงเนี่ยจนกระทั่งถึงระดับไฮโซเศรษฐีอะไรก็เป็นลูกค้าเจ๊จงหมด ทำให้เจ๊จงเนี่ยอาจจะได้รับฟังปัญหานะคะแล้วก็มองเห็นในลักษณะของคนที่เคยประสบปัญหามาแล้วนะคะส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามครั้งหน้านะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะครับต้องผ่านความมุมานะความตั้งใจจริงแล้วก็การทุ่มเทกับสิ่งที่ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าหากว่าทำได้อย่างนี้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เหมือนกับเจ๊จงหมูทอดเงินล้านนั่นเองนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับช่วงนี้หลายคนอาจจะบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยจะทำให้หลายคนท้อแท้รู้สึกสิ้นหวังรู้สึกเศร้าใจรู้สึกหดหู่วันพรุ่งนี้ครับชวนมาฟังเจ๊จงกันต่อถึงคำแนะนำดีๆนะครับว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำให้ตัวเองนั้นผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้วันพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับมองโลกมองเราในช่วงเช้าวันนี้วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ 5:30 ถึง 6:00 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ช่วงนี้ผมอีกบรรพตและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้สวัสดีครับ